วันนี้รู้สึกไงบ้างครับที่
สบาย
ฮะ
ชิล
อันนี้เดินง่ายไหมฮะ
ชิลเดินราบเลยเดินปอดเลย
เดินป๋อ
มีลูกหาบไหม
ไม่ใช่ภูสายดาว
ภูกระดึงภูกระดึง
ภูกระดึงนะครับตรงเนี้ยเขาจะมาจอดลงสถานีรถไฟแล้วก็ คนน่ะก็จะต้องเดินต่อกันไปตรงนู้นนะฮะ เพื่อที่จะขึ้นไปข้างบนนะครับใช้เวลาเดินประมาณ20นาทีฮะไปข้างบนแต่ว่าถ้าเป็น speed คนที่ออฟฟิศผมเนี่ยน่าจะมีเกือบชั่วโมงทุกคนครับเดี๋ยวเจอตรงนี้ 10:20 ข้างบนคือ JD ชูเรโตะนะครับประมาณ300กว่าขั้นไม่สูงมาก
398ขั้น
398 ขั้นก็คือ300กว่าขั้นนะครับไม่ใช่400 398 ขั้นเหลือมาให้2อันจะได้รู้สึก300กว่าเป็นหนึ่งในจุดที่สวยที่สุดในประเทศญี่ปุ่นนะครับทุกคนทัวร์ไทยไม่เคยเห็นฟูจิฮะโหถ่ายรูปกันใหญ่เลยครับ
จากสมาชิกมากมายเราเหลือกันแค่3 คน
ค่อยๆหายไปเรื่อย
มันเหนื่อยจริงๆนะ
ๆคือถ้าคนไม่ออกกำลังกายเลยอะเหนื่อย
ไม่มันอากาศมันทำให้หายใจยากขึ้น
ด้วย
เหมือนมันไม่เต็มปอด
วันนี้รู้สึกไงบ้างครับที่
สบาย
ฮะ
ชิล
อันนี้เดินง่ายไหมฮะ
ชิลเดินราบเลยเดินปอดเลย
เดินป๋อ
มีลูกหาบไหม
ไม่ใช่ภูสายดาว
ภูกระดึงภูกระดึง
ภูกระดึง
ใกล้แล้ว ใกล้อะไร
ใกล้จะวูบเลย
ใกล้จะเป็นลมแล้ว กูถ่ายภูเขานี้แทน
ไปกันถึงแล้ว
มันควรจะถึงได้แล้ว
มา
ถ้าคุณคิดว่ามันจบแล้ว
มัน
ยังไม่จบ
ไปกันต่อ มันอีกนิดเดียว
นี่ขึ้นมาข้างบนจะเห็นวิวเมืองทั้งเมืองเลย ก็ฟูจิอยู่นั่น ต้นไม้บังอยู่นิดนึงไม่ต้องขึ้นไปข้างบนอีกหน่อย ทางนี้ เลโก้
บรรดาทีมงานทั้งหมดมีเท่านี้ครับ ที่มาถึงจุดนี้ได้คนอื่นนั้นนะครับ
อยู่ไหนก็ไม่รู้
น่าจะถอดใจอยู่แถวตรงกลางๆ แต่สวยจริง เป็นการออกแบบโปรแกรมครับให้ทีมงานเราได้ ออกกำลังกายเป็นโปรแกรมแรก ยามเช้านะครับเพราะว่าเขานั่งออฟฟิศกันนานนะครับเดี๋ยวเขาจะ ไม่ได้ยืดเส้นยืดสายผมก็เลยจัดให้นะฮะ ชูเรโตะนะครับเดี๋ยวกำลังเดินลงแล้วนะครับ